สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการสอนกรณีศึกษาออนไลน์นะครับ ผมเองเป็นอาจารย์ที่ชอบใช้กรณีศึกษาเนี่ยในการสอนมาโดยตลอด สาเหตุก็เพราะว่ากรณีศึกษาเนี่ยมันทำให้ผู้เรียนเนี่ย นะได้เห็นถึง การนำเอา concept ทฤษฎีหรือหลักการไปใช้ในการเข้าไปแก้ปัญหาจริงๆนะครับ และกรณีศึกษาเนี่ยมันจะเป็น story ที่ผู้เรียนเนี่ยนะส่วนใหญ่จะอาจจะลืมทฤษฎีอาจจะลืม concept แต่หลายๆคนเนี่ย เวลาที่เคยเรียนกรณีศึกษาเนี่ยก็จะพบว่า เราจะไม่ค่อยลืมกรณีศึกษาเพราะว่า มนุษย์เนี่ยจะชอบจดจำเรื่องราวหรือ story นะครับ นะฮะผมเลยชอบการสอนแบบกรณีศึกษาและที่สำคัญที่สุดก็คือการสอนแบบกรณีศึกษาเนี่ย มันช่วยทำให้อาจารย์เนี่ยนะได้นำเอาผู้เรียนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ในหลายๆครั้งเนี่ย มันเป็นการให้ผู้เรียนเนี่ยได้คิดเองโดยที่เราไม่ต้องบอกนะครับผมชอบมากที่สุดใน เวลาที่ผมสอนเนี่ยสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดก็คือช่วงเวลาที่นักศึกษาเนี่ยคิดได้เองนะครับหรือเราอาจจะเรียกว่า aha moment นะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงการสอนกรณีศึกษาออนไลน์นะครับเพราะว่า สิ่งแรกเลยที่คนสอนออนไลน์ทราบดีก็คือว่า ทำยังไงให้เราสามารถที่จะสร้างบรรยากาศให้เหมือนกับการเรียนในห้องเรียนได้มากที่สุดนะครับ ถ้าเป็นการเรียนแบบเลคเชอร์เนี่ยอาจจะเป็นการสอนออนไลน์เนี่ยทำได้ง่ายเพราะมันเป็น one way นะแต่ถ้ามันเป็นการเรียนแบบกรณีศึกษาเนี่ย นะอันนี้จะเป็นสิ่งที่ท้าทายอย่างมากนะครับเพราะว่าการสอนแบบกรณีศึกษาเนี่ยก็คือจะต้องนำเอาผู้เรียนเนี่ย เข้ามามีส่วนร่วมในการเรียนนะครับมันจะไม่สามารถจะทำเป็นลักษณะที่เป็น one way ได้นะครับนะวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาพูดถึง เทคนิคที่ผมใช้นะครับในการสอนกรณีศึกษาออนไลน์นะครับผมเอง ชื่อ Danuvasin Charoen นะครับหรือรองศาสตราจารย์พันตำรวจตรีดร Danuvasin Charoen นะครับผมเองเป็นอาจารย์ประจำคณะบริหารธุรกิจที่นิด้านะครับวิชาส่วนใหญ่ที่ผมสอนก็จะเป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับการบริหารเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับหรือ เอ็ม ไอ เอส นะครับ ผมเองก็สอนในวิชา Project Management นะฮะสำหรับนักศึกษาที่ต้องการที่จะ เตรียมตัวในการไปเป็น Project Manager หรือว่าต้องการไปสอบ พี เอ็ม พี นะครับผมเองก็สอนในวิชา Design Thinking นะครับที่ เรานำเอา concept ของ Design Thinking เนี่ยเข้าไปใช้กับการแก้ปัญหาในชุมชนจริงๆนะครับนอกจากนี้ผมก็สอนในวิชา Strategy นะครับที่มีการใช้กรณีศึกษาเนี่ยเข้ามาประกอบในการสอนค่อนข้างเยอะนะครับ ผมเองนะฮะ นอกจากที่สอนผ่านทางกรณีศึกษาเนี่ยผมเองก็ เป็นคนที่เขียนกรณีศึกษาค่อนข้างเยอะที่ผ่านมาผมตีพิมพ์กรณีศึกษาทั้งหมดอยู่ สิบสาม เคสนะฮะใน วารสารทั้งระดับนานาชาติและก็ระดับชาตินะครับ วันนี้ก็อยากจะมาแชร์เกี่ยวกับเทคนิคเกี่ยวกับการ สอนกรณีศึกษาออนไลน์นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ท้าทายมากสำหรับอาจารย์หลายๆคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่สอนใน หัวข้อหรือที่เกี่ยวข้องกับการบริหารธุรกิจเนี่ยผมคิดว่าวิธีการที่ดีที่สุดเนี่ยที่เราใช้ในการสอนเนี่ยก็คือการสอนผ่านกรณีศึกษานะครับเพราะทำให้ผู้เรียนเนี่ยได้เห็นถึงปัญหาที่แท้จริงสามารถนำเอาผู้เรียนเนี่ยสามารถจะนำเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในบทบาทของคนที่ต้องตัดสินใจในการแก้ปัญหาเพราะผมเชื่ออย่างหนึ่งว่า skill ที่สำคัญที่สุดต่อไปในอนาคตก็คือ skill ในเรื่องของการแก้ปัญหานะดังนั้นกรณีศึกษาเนี่ยถือว่าเป็นอ่า อ่าสิ่งที่ดีมากที่สามารถจะ practice ให้นักศึกษาเนี่ย practice กระบวนการในการตัดสินใจในการเข้าไปแก้ปัญหาจริงๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับโปรไฟล์ผมคร่าวๆนะครับผมเองก็ สอนที่คณะบริหารธุรกิจที่นิด้าเนี่ยนะครับมาสิบกว่าปีแล้วนะครับ ที่ผ่านมาอย่างที่เรียนไปนะครับผมเองเป็นคนที่ ชอบใช้การสอนผ่านทางกรณีศึกษานะครับผมเองจะไม่ค่อยชอบเลคเชอร์นะฮะส่วนใหญ่ผมจะทำวิดีโอเลคเชอร์แล้วก็ให้นักศึกษาเนี่ยเข้าไปดูมาก่อนที่จะเข้าเรียนหลังจากนั้นในห้องเรียนเนี่ยผมจะใช้เวลาไปกับ การ สอนผ่านทางกรณีศึกษาที่นักศึกษาจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการเรียนนะครับ นะผมเองก็ได้เขียนตำราเกี่ยวกับการเขียนกรณีศึกษา และก็การนำเอากรณีศึกษาเข้าไปใช้ในห้องเรียนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีศึกษาที่ผมมาสอนส่วนใหญ่ก็จะเป็นกรณีศึกษาเกี่ยวข้องกับการ นำเอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาใช้ในการเปลี่ยนแปลงองค์กรนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตำราที่ผมใช้ประกอบใน การเรียน ในหลายวิชาที่ผมสอนอยู่นะครับ สิ่งที่ต้องพิจารณาในการสอนผ่านทางกรณีศึกษานะฮะ ก็คืออยากจะต้องเรียนว่าการสอนกรณีศึกษาเนี่ยไม่สามารถเป็น one way ได้นะครับ จำเป็นที่จะต้องมีการอภิปรายนะครับก็คือจะต้องนำเอาผู้เรียนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนะฮะผ่านทางการถามคำถามการตอบคำถามการแสดงความคิดเห็นนะครับและที่สำคัญก็คือการสอนผ่านการทางกรณีศึกษาเนี่ยอาจารย์เองจะต้องเปิดใจกว้างรับฟังความเห็นที่แตกต่างนะครับ ในการสอนผ่านทางกรณีศึกษาเนี่ยเราคงทราบดีว่ามันไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดนะครับมันขึ้นอยู่กับการอธิบายหรือ justification นะครับอันนี้คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นความท้าทายนะที่จะต้องมีการปรับตัวทั้งในฝั่งของผู้เรียนและก็ผู้สอนเองนะครับ ในการสอนผ่านทางกรณีศึกษาเนี่ยควรจะต้องมี teaching plan นะครับทั้งในรูปแบบของ synchronous และก็ asynchronous นะครับ synchronous ก็คือระหว่างที่มีการเรียนแบบสอนสดอยู่ ก็คือเหมือนกับที่เราทำในห้องเรียนนะครับแต่ถ้าเป็นออนไลน์ก็คืออาจจะเป็นการผ่านทาง video conference ผ่านทาง Zoom Microsoft Teams หรือบางคนอาจจะใช้ Facebook Video Facebook Live นะครับขณะที่การเรียนออนไลน์เนี่ยก็จะต้องมีรูปแบบที่เป็น asynchronous นะ asynchronous ก็คือเป็นรูปแบบที่นักศึกษาจะต้องกลับไปทบทวนนะครับด้วยตัวเองนะนอก session ของการเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นอาจจะต้องเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกรณีศึกษานะหรืออาจจะเข้าไปดูวิดีโอบน YouTube บน TED Talk นะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องมีมีแผนรองรับนะครับก่อนที่เราจะมีการสอนนะครับที่สำคัญก็คือว่าในการสอนเนี่ยนะครับโดยเฉพาะการสอนออนไลน์เนี่ยผมคิดว่า ground rules เนี่ยค่อนข้างสำคัญ ก็คือก่อนเริ่มสอนเนี่ยเราจะต้องมีการ set expectation หรือความคาดหวังที่ชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นเวลานัดหมายนะการมีส่วนร่วมนะกรณีศึกษาเนี่ยคะแนนส่วนใหญ่นะจะมาจากการมีส่วนร่วมในการเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถามถามคำถามหรือการแสดงความคิดเห็น เรื่องของคะแนนเรื่องของการบ้าน เรื่องของพฤติกรรมที่เหมาะสม และก็พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในการเรียนนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่คนที่เป็นอาจารย์เนี่ยจะต้องนะสร้างให้เกิดขึ้นต่อความชัดเจนก่อนที่จะมีการเรียนนะครับ ในการอสอนออนไลน์นะครับนะจากประสบการณ์ผมก็คืออผู้เรียนส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะระดับของโฟกัสเนี่ยจะค่อนข้างที่จะสั้นกว่าปกตินะครับก็คือควรจะต้องมีการพักเบรกเป็นระยะระยะ หรืออาจจะต้องมีการมีกิจกรรมเนี่ยเข้าแทรกออกมาเป็นระยะส่วนตัวผมเนี่ยก็คือทุกๆ ยี่สิบ นาทีเนี่ยควรจะมีการสร้างกิจกรรมที่เข้าให้ผู้เรียนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นนะ quiz หรือการทำโพลนะครับนะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือที่เราควรจะทำนะครับก็คือควรจะมีการสรุปเป็นระยะนะครับที่สำคัญคือในความเห็นผมคือควรจะให้นักศึกษาเป็นคนสรุปแทนที่เราเป็นคนสรุปว่าที่สิ่งที่เขาเรียนไปเนี่ยเขาได้อะไรบ้างนะครับนะสิ่งที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติมในการสอนนะครับผ่านทางกรณีศึกษาก็คือเราควรจะต้องมีการใช้ warm call ผสมกับ cold call นะแตกต่างกันยังไงครับ warm call เนี่ยนะครับขอโทษทีฮะ warm call เนี่ยนะครับก็คือเหมือนกับเป็นลักษณะที่เราอาจจะต้องมีการเตรียมไว้ล่วงหน้านะครับอย่างเช่นอาจจะติดต่อนักศึกษาบางคนว่าอ่าผมกำลังจะถามคุณนะเรื่องนี้ขอให้คุณไปทำข้อมูลมานะครับเพื่ออะไรฮะก็คือว่าในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยผมคิดว่าโมเมนตัมสำคัญในการสอนก็คือเวลาถ้าเกิดเราถามนักศึกษาไปแล้วทุกคน นะเงียบหมดนะครับมันก็จะขาดโมเมนตัมนะส่วนตัวผมผมก็จะเอาหน้าม้าคือว่าผมจะให้การบ้านเขาไปก่อนว่าผมจะถามเขานะครับจากนั้นก็คือในห้องเนี่ยผมก็เลือกถามเขาเพื่อให้มันเกิดโมเมนตัมเกิดขึ้นในการที่นักศึกษาเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการเรียนนะครับนอกจากนี้ cold call คืออะไร cold call คือการที่เราจิ้มนะเลือกให้นักศึกษาเป็นคนตอบนะครับอันนี้คือ คำถามนะฮะถ้าเป็น cold call เนี่ยผมอยากจะคิดว่าคำถามควรจะเน้นไปที่คำถามที่ ที่ทุกคนสามารถจะตอบได้ที่ใช้ความคิดเห็นนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราควรจะใช้ในรูปแบบของการสอนแบบกรณีศึกษานะครับ ในการสอนออนไลน์เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า มันจะต้องมี feedback กลับไปยังผู้เรียนนะฮะส่วนตัวผม active listening เนี่ยสำคัญก็คือเวลาที่นักศึกษาเนี่ยมี คอมเมนต์กลับมาหรือว่ามีการตอบคำถามกลับมาเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราควรจะ paraphrase นะฮะหรือทำการแปลงกลับไปว่าสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ย กับสิ่งที่เราเข้าใจเนี่ยเป็นสิ่งเดียวกันไหมนะครับ มี activity แทรกระหว่างการสอนเรื่องของ poll เรื่องของ quiz นะครับหรืองานกลุ่มนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมแนะนำอย่างมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าในแต่ละช่วงนะครับอย่างเช่นทุกๆ ยี่สิบ นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับควรจะมี poll มี quiz หรือการมีการแบ่งกลุ่มให้นักศึกษาทำการอภิปรายภายในกลุ่มนะครับอย่างตัวอย่างอย่างที่ผมใช้ก็คือ Microsoft Teams เนี่ย ก็จะมีการแบ่งกลุ่มก็คือผ่านทาง Channel นะครับที่นักศึกษาอาจจะเข้าไปทำงานกลุ่มเป็นระยะระยะนะครับ และที่สำคัญก็คือเวลาที่สอนแบบกรณีศึกษาเนี่ยนะครับก็คือ เราจะต้องมีการวางแผนว่าเราจะมีการ discuss นะประเด็นใดบ้างนะก่อนที่เราจะไปที่ประเด็นต่อไปเนี่ยควรจะตรวจเช็คให้ดีก่อนว่ามีใครยังมีคำถามอยู่ไหมนะครับเวลาที่เราเลือก แอล เอ็ม เอส เนี่ยนะครับหรือ ระบบ Video Conference เนี่ยควรจะหา แพลตฟอร์มนะฮะที่สามารถให้นักศึกษายกมือได้ไม่ใช่ยกมือแบบนี้นะฮะก็คืออาจจะเป็นการกดปุ่มยกมือนะครับอย่างตัวอย่างอย่าง Zoom เนี่ยที่ผมชอบใช้เพราะว่ามีปุ่มยกมือที่ผมสามารถเห็นได้เลยว่ามีนักศึกษาคนไหนเนี่ยที่กำลังจะจะถามคำถามอยู่บ้าง นะครับ นอกจากนี้นะฮะเราควรจะมี การส่ง private message นะฮะไปเตือนยังคนที่ยังไม่มีส่วนร่วมในการเรียนนะครับซึ่งในหลายๆแพลตฟอร์มเนี่ยก็เราสามารถจะส่งข้อความหรือส่ง message ไปยังนักศึกษาที่ ที่อาจจะยังไม่มีส่วนร่วมมากนักนะครับให้เขามามีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้อาจจะมีการจัดทำ urgent signal นะก็คือกรณี ความหมายคือว่า เวลาที่มีนักศึกษาหลายคนยกมือพร้อมกันเนี่ยหลายครั้งเราก็ต้องเลือกเพราะว่าในรูปแบบของการสอนออนไลน์เนี่ยมันจะ คนหนึ่งเนี่ยพูดได้แค่ครั้งหนึ่งต่อหนึ่งเวลานะครับหลายๆครั้งเราไม่สามารถที่จะเลือกได้ทั้งหมด แต่ว่า ผมแนะนำว่าอาจจะมี urgent signal ก็คือกรณีที่ ผู้เรียนเนี่ยบางคนที่มีเรื่องสำคัญที่ต้องการพูดณตอนนั้นเลยนะครับ อันนี้อาจจะเป็นแบบอาอาจจะให้เขาทำการให้สัญญาณทางกล้องนะครับ หรือมีปุ่มที่แบบ raise hand ที่มันอาจจะเป็นสีแดงนะฮะเพื่อให้เรารู้ว่า นักศึกษาคนนี้มีเรื่องสำคัญอย่างมากที่ต้องพูดณตอนนั้นนะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมแนะนำด้วยนะครับ นะสิ่งที่ต้องพิจารณาอีกก็คือ เวลาที่เรามีการสอนกรณีศึกษาออนไลน์เนี่ยสิ่งที่ผมแนะนำนะครับก็คือเราควรจะมีการใช้ไวท์บอร์ดนะครับไวท์บอร์ดที่ว่านี่ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นกระดานที่เป็นแบบ ติดอยู่ในห้องนะครับ ก็คือไวท์บอร์ดเนี่ยผมแนะนำอย่างจะใช้โปรแกรมอย่างเช่น Microsoft OneNote หรือที่ผมใช้ก็คือแอปพลิเคชันชื่อว่า Whiteboard เลยนะครับบน iPad นะครับก็คือสิ่งที่ผม มองว่าเป็นเทคนิคที่ที่ผมใช้มาโดยตลอดก็คือเวลาที่ผมสอนผ่านทางกรณีศึกษาเนี่ยผมจะมีการชอบให้เขียนนักศึกษา ผมจะชอบเขียนให้นักศึกษาคิดตามไปด้วยนะครับหรือเป็นการเขียนสรุปประเด็นให้กับนักศึกษาทราบนะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมมองว่าเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับในในด้านของการใช้ไวท์บอร์ดประกอบ นะควรจะมีการใช้ screen sharing อย่างเช่นเวลาที่เราต้องการนำเสนอผ่านทางวิดีโอนะครับหรือแอปพลิเคชันต่างๆนะครับนะ สิ่งหนึ่งที่ผม แนะนำก็คือเวลาที่เราสอนผ่านทางกรณีศึกษาเนี่ยคนที่เป็นอาจารย์ที่คุ้นเคยกับเลคเชอร์เนี่ยผมแนะนำว่าให้เราต้องอาจจะต้องยอมปล่อยการควบคุมของเรานะครับไปยังคลาสเรียนนะครับสิ่งที่ผมชอบก็คือวิธีการสอนโดย เหมือนกับ นักปรัชญาชื่อ โซเครติสนะฮะก็คือวิธีการสอนของโซเครติสเนี่ยที่เราเรียกว่า Socratic Method เนี่ยก็คือรูปแบบของการสอนผ่านทางคำถามนะฮะผ่านทางการโยนคำถามไปให้นักศึกษา เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยได้คิดเองแทนที่เราจะต้องบอกนะครับเพราะผมเชื่อว่าวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้เนี่ยก็คือการที่เราจะต้องฝึกให้ผู้เรียนเนี่ย สามารถจะคิดเป็นนะครับนะฮะ ในฐานะผู้สอนเนี่ยเราควรจะมีต้องควรจะต้องมีการมอนิเตอร์นะการมีส่วนร่วมของนักศึกษาตลอดเวลานะครับควรจะตรวจเช็คว่ามีใครที่ dominate นะครับมากเกินไปนะหรือใครที่ยังไม่ได้มีการ มีส่วนร่วมก็ควรจะเตือนไป นะอีกอันนึงก็คือเลือกความเห็นที่เป็น extreme อันนี้ผมชอบมากคือเวลาที่ เวลาที่เราถามคำถามไปนะครับ ก็จะมีทั้งกลุ่มที่ ที่เห็นด้วยอย่างมากกับไม่เห็นด้วยอย่างมาก ทั้งสองกลุ่มนี้ ในความเห็นผมก็คือว่าจะมีเหตุผลอธิบายที่น่าสนใจมากนะครับ นะ ในเรื่องของคำถามนะระหว่างการสอนนะควรจะเน้นไปที่คำถามปลายเปิดนะคำถามปลายเปิดนะแทนที่จะต้องเป็นลักษณะที่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะหรือถ้าเป็นคำถามในแนวที่ต้องเลือก option เนี่ยก็ควรจะต้องมีการให้เหตุผลอธิบาย นะครับคำถามกรณีศึกษาที่ดีเนี่ยควรจะครอบคลุมในเรื่องของการวิเคราะห์นะการสังเคราะห์นะการทำนาย prediction นะว่า What next อะไรจะเกิดขึ้นต่อไป การให้อธิบายหรือยกตัวอย่างจากประสบการณ์ของผู้เรียนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่ผมสอนในหลักสูตร Executive เนี่ย นักศึกษาหลายคนเนี่ยจะชอบแชร์ความคิดเห็นจากประสบการณ์ของตัวเอง ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากให้กับคนอื่นๆในการเรียนรู้ได้นะครับ ผู้เรียนควรจะเข้ามาเล่นบทบาทในกรณีศึกษานะกรณีศึกษาส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องของการตัดสินใจนะที่ประกอบไปด้วยหลาย stakeholder หลาย party นะผมเองจะชอบใช้วิธีการให้นักศึกษาเนี่ยเข้าไปอยู่ในบทบาทนะครับของ stakeholder ในกรณีศึกษาว่าถ้าเกิดเขาเป็นคนคนนั้นเนี่ยเขาจะตัดสินใจเหมือนที่คนคนนั้นตัดสินใจในเคสหรือไม่นะครับนะฮะ ห้องแชทนะครับหลาย ๆ แพลตฟอร์ม แอล เอ็ม เอส เนี่ยนะฮะก็จะมีการให้ห้องแชทนะฮะระหว่างการเรียน แต่ถ้าเกิดแพลตฟอร์มเราไม่มีห้องแชทนะฮะก็คือเราก็สามารถใช้อย่างเช่น ไลน์ เนี่ยประกอบได้นะครับ ห้องแชทเนี่ยระหว่างการเรียนเนี่ยจะมีประโยชน์อย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการที่เปิดให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถจะพิมพ์คำถาม จากประสบการณ์ผมนะฮะอันนี้เหมาะสมกับนักศึกษาไทยอย่างมาก เพราะว่านักศึกษาไทยส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยกล้าที่จะถามในห้องเรียน ไม่กล้าที่จะยกมือ แต่พอถึงเวลาให้พิมพ์เนี่ยจะชอบสามารถที่จะพิมพ์ ได้อย่างสะดวกใจนะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมชอบเวลาที่ ผมถามคำถามนักศึกษาไปนะฮะให้นักศึกษาตอบคำถามคือ บางคนอาจจะเลือกผ่านทางแชทนะครับนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะให้คนอื่นๆเนี่ยผู้เรียนอื่นได้เห็นความเห็นอื่นๆด้วยนะครับเป็นการดึงให้ผู้เรียนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ เราควรจะต้องมีการสร้าง norm หรือ ground rules นะฮะก็คืออย่างเช่นตัวอย่าง ground rules ก็คืออย่างเช่นจะต้องมีการเปิดรับฟังความเห็นที่แตกต่างนะครับ มี ผู้สอนเองควรจะอาจจะเลือกเข้าไปดูคำถามหรือว่าคอมเมนต์ในห้องแชทนะครับดูและจากนั้นคือ follow up ไปให้เลือกคนให้เขาเปิดกล้องอย่างเช่นเปิดไมโครโฟนให้เขามาอธิบายนะครับ การใช้โพลนะฮะผมเองชอบใช้โพลระหว่างช่วงที่มีการสอนนะครับ โพลเนี่ยมันช่วยทำให้นักศึกษาสนุกกับมันมันเหมือนกับเป็นการเล่นเกมนะครับ การใช้โพลนะฮะเราถ้าผมแนะนำก็อาจจะเป็น Microsoft Form นะครับหรืออีกอันหนึ่งก็คือที่มาแรงคือ Kahoot นะครับเพราะมันจะช่วยทำให้นักศึกษามีส่วนเหมือนกับเป็นสนุกไปกับการเรียนด้วยนะครับโพลเนี่ยควรจะเน้นไปที่คำถามที่ชัดเจน เน้นไปที่คำถามที่ทุกคนสามารถจะตอบได้นะครับและที่สำคัญคือไม่ควรจะมีคำถามเนี่ยมากเกินไปกว่า สิบ คำถาม เพราะมันจะเยอะเกินไปนะครับ ถ้าเป็นไปได้เราควรจะมีการจัดทำสต็อกคำถามไว้ล่วงหน้าก่อนนะครับนะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ จะสามารถจะช่วยในการสร้างประสบการณ์ที่ดีมากขึ้นในการเรียนนะครับ สำหรับนอกห้องเรียนเนี่ยนะครับถ้าเป็นการสอนแบบกรณีศึกษานะผมแนะนำว่านอกห้องเรียนเนี่ยนะครับ อาจารย์ควรจะมี วิดีโอที่เกี่ยวข้องกับเลคเชอร์หรือ concept เนี่ยนะให้นักศึกษาเนี่ยเข้าไปดูนอกห้องเรียน อาจจะเป็นวิดีโอบน YouTube หรือเป็น TED Talk นะฮะเพื่อให้นักศึกษาเข้าใจถึง concept เราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาในการ lecture concept หรือทฤษฎีในห้องเรียนนะคือในห้องเรียนเนี่ยควรจะมุ่งเน้นไปกับการสร้าง discussion ระหว่างนักศึกษาด้วยกันเองกับนักศึกษากับอาจารย์นะครับ นะ เน้น consistency และ predictability ระบุความคาดหวังที่ชัดเจนนะครับว่าเขาจะต้องเข้าไปทำอะไรมาก่อนที่เขาจะเข้ามาเรียนนะครับนะให้ข้อมูลเกี่ยวกับกรณีศึกษาอาจจะเข้าไปดูอย่างเช่นวิดีโอเกี่ยวกับบริษัทนะครับหรือเกี่ยวกับผู้บริหารบทสัมภาษณ์ของผู้บริหารนะครับ ในการเรียนแบบนอกห้องเรียนหรือ asynchronous เนี่ยผมแนะนำว่าควรจะมีการจัดออนไลน์ office hours นะให้คำปรึกษานักศึกษานะครับอันนี้ก็ เป็นสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะต้องบอกล่วงหน้า เช่นว่าระยะเวลาที่เราจะให้คำปรึกษาที่เป็นไลฟ์สดเนี่ยนะครับจะเป็นเวลาตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่นะครับ นะควรจะมีการสร้างการมีส่วนร่วมระหว่างนักศึกษาด้วยกันนะฮะเปิด อาจจะมีการสร้างกลุ่มย่อยๆนะครับเป็นอย่างกรณีของ Microsoft Teams ก็จะมีการแบ่งกลุ่มย่อยๆ ให้นักศึกษาเนี่ยทำงานร่วมกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเราควรจะมีการให้ feedback นะครับทำ Public และ Private Feedback ให้กับนักศึกษา Feedback เนี่ยถ้าผมแนะนำคือเราอาจจะจัดเตรียมไว้ล่วงหน้า เพราะส่วนใหญ่เนี่ย feedback ออกมามันก็จะสามารถจะ grouping ออกมาเป็นหลายประเภทนะเราไม่จำเป็นที่ต้องพิมพ์ใหม่ตลอดเวลา ในบางครั้งอาจจะ copy feedback ที่เคยให้ไปแล้ว แล้วก็นำมา paste กับ คำถามนักศึกษาที่เป็นคำถามที่ใกล้เคียงกันได้นะครับ ในการทำงานกลุ่มนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับการสอนแบบกรณีศึกษา คืออาจจะต้องมีการจัดให้ทำงานแบบกลุ่มในเพื่ออย่างเช่นในเรื่องของการที่ให้นักศึกษาทำการวิเคราะห์ปัญหาหรือ solution นะครับการทำงานกลุ่มก็สามารถจะทำได้ทั้งรูปแบบของ synchronous และก็ asynchronous นะครับในกรณีที่เป็น synchronous เนี่ยผมแนะนำให้มีการจัด breakout session นะครับก็คือการแบ่งกลุ่มย่อยๆ ให้นักศึกษาเนี่ยมีการ วิเคราะห์กรณีศึกษา มีการรายงานผลนะครับในกลุ่มย่อยๆนะครับอย่างกรณีของ Microsoft Teams เนี่ยก็สามารถจะแบ่งออกมาเป็นกลุ่มย่อยๆนะที่นักศึกษาสามารถจะเข้าไปประชุมทำการ brainstorm ideation นะครับ นะการทำงานกลุ่มก็คือควรจะมีการระบุคำถามและก็ outcome อย่างชัดเจนกำหนดพฤติกรรมนะ ground rules ไว้ล่วงหน้านะครับ ในการสอนแบบกรณีศึกษาเนี่ยนะครับ คะแนนนะมาจากการมีส่วนร่วมในห้องเรียนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นในคลาสเนี่ยนะครับผมเองก็จะมี ที เอ นะคอยบันทึกคะแนนนะครับนะหรืออาจจะมีการจด ไอ ดี นะครับนะส่วนตัวผมในการให้คะแนน participation ถ้าเกิดเราสอนแบบกรณีศึกษานะควรจะมีการจัดบันทึกวิดีโอ อาจจะเข้าไปทบทวนภายหลังว่ามีใครตอบอะไรบ้างนะครับ ในบางแพลตฟอร์มเนี่ยมี activity log file ก็คือเราสามารถจะ keep track ได้เลยนะฮะว่าใคร ตอบคำถามหรือถามคำถามจำนวนเท่าไหร่นะครับหรืออันหนึ่งที่ผมใช้ก็คืออาจจะนำให้ ที เอ เนี่ยเข้าไปคอยมอนิเตอร์ระหว่างการสอนเพื่อจะตรวจเช็คเรื่องเกี่ยวกับคนตอบคำถาม หรือคนที่ถามคำถาม หรือคนที่เข้าไปคอมเมนต์นะครับ นะจากนี้ต่อไปเราควรจะทำยังไงนะอย่างแรกสุดก็คืออผมคิดว่า นะการสอนเนี่ยผมเองเป็นคนตีกอล์ฟเหมือนกับเหมือนกันนะฮะก็คือมันไม่มี perfect golf swing เช่นเดียวกันการสอนทุกวันนี้ผมสอนมาสิบกว่าปี ผมก็ยังคิดว่าผมยังมีอะไรที่ผมสามารถจะปรับปรุงได้ต่อนะครับควรจะลองทดลองนะเครื่องมือหรือเทคโนโลยีใหม่ๆที่ผมแนะนำอย่างเช่น Kahoot Rubric Star อย่างเงี้ยฮะก็คือจะเป็นเครื่องมือที่อาจจะเข้าไปช่วยในเรื่องของการสร้างการมีส่วนร่วมในการเรียนได้อย่างดีนะที่สำคัญคือผมคิดว่า ผู้สอนนะวันนี้ควรจะต้องมีการพัฒนา asynchronous content นะอย่างเช่นการบันทึกอย่างเช่น lecture ออนไลน์ lecture ที่นักศึกษาเนี่ยสามารถจะเข้าไปทบทวนหรือเข้ามาดูได้ก่อนในการเข้าเรียนก่อนที่เข้าเรียนมา เพื่อที่ว่าในห้องเรียนเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการเลคเชอร์ซ้ำแล้วซ้ำอีก นะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมแนะนำอย่างมากนะครับ ควรจะลงทุนกับไมโครโฟนก่อนกล้องนะครับเสียงสำคัญกว่าภาพนะครับในรูปแบบของการเรียนแบบออนไลน์ และที่สำคัญก็คือส่วนตัวผมนะที่ผมใช้อยู่ก็คืออในการเรียนเนี่ยนะเราต้องมี eye contact กับผู้เรียนนะที่ผมใช้คือผมนำเอา post-it note เนี่ยนะครับเขียนว่ามองมาทางนี้นะครับไปปิดไว้ตรง กล้องนะครับเพื่อให้ผม make sure ว่าผมมี eye contact กับผู้เรียนเสมอนะครับ นะก็ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคทิปเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการสอนกรณีศึกษาออนไลน์นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆอาจารย์นะครับทุกคนนะครับก็